โอ้ย จะไปหนาวแท้น้อ เฮ้ย โอ๊ย หนาวบ่หนาวซื่อซื่อเดะ เป็นหวัดพร้อม อ๋อ ตะเว็นคือแดงคักแท้ ตะเว็นสีแดงเลือดเลย อืม ปี๊บ หนาวเหลือเกิน อาบน้ำแล้วแหละพี่น้อง พี่พี่เพิ่นบอกว่า โอ้ย ดีแท้ หนาว อยากพ้ออากาศหนาวเด้ว่าซั้น เพิ่นอยู่กรุงเทพ คุณพี่ คุณพี่คะ อย่าเลยค่ะคุณพี่ คุณพี่คะอย่าเลย มันไม่ได้แฮปปี้อย่างที่พี่คิดนะ มันหนาวมาก หนาวจนอาบน้ำก็บ่ได้พู้นแหละ ย้านบุญบ่ถึงสองเราห่างกัน ใจแฮง อ้ายอย่าถอยสู้ไปให้สุด น้องสิคอยอยู่ส่งแรงใจ อ้ายบ่สู้เขา คนที่แม่เจ้าหมายตาเอาไว้ ก็ซั้นแล้ว ไม่แพ้ถึงมันก็ ใจ ให้อ้ายผู้เดียว น้ำเชี่ยว ระลากอย่าเอาเรือขวาง น้องสิพาลอยเลียบนอกฝั่ง จนแพ้สุยาม อิหยัง บ่เกี่ยว แม้เจ้าไล่อ้ายหนี คือบ่เห็นควายวะ ไปผูกควายในไสวะ หือ ไปผูกควายที่ไหน ก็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  ลมแรงมากเลยทุกคน แต่มันรู้สึกว่าร้อนแหน่น้อยหนึ่งเดะ ยามกลางวันเนี่ย <coughs> โอ๊ย บ้านเจ๊ดำมันทำอะไรกินวะวันนี้ <sighs> ไปหากินข้าวกินยาดีกว่า สิพาลอยเลียบเลาะฝั่ง ฮักแท้ซุอย่างอิหยังบ่เกี่ยว แม้เจ้าไล่อ้ายหนี สิหอบผ้าตามสุดฟ้าเขาเขียว สิไปหม้องคนบ่เที่ยว ลี้อยู่เลิบใด สิซอกหาจนพ้อ แรงมากเลย แรงจริงๆ อืม แนมมาจากทางนั้นคือปะไกลหนึ่งบักกว้างๆน่ะเนาะ โอ้ ลอยเลียบรอฟังรักแท้สยาม อิหยังบ่เกี่ยว อืม ข้าวโพดของข้อย ดีแต่หาก็เป็นหมาก บ่แม่นหมากใหญ่พอแรงแล้วเขาสิมาลักของข้อยไปกินมื้องานบุญ <laughs> เขามาลักของข้อยไปกินแล้วพอแรง บ่หลายดอกพี่น้อง น้อยเดียวหนึ่งครึ่งไร่ โอ้ย ไปหากินเด้อ น้ำมูกไหล อาบน้ำแล้ว เมื่อคืนอาบไม่ได้ หนาวโพด ย้านบุญบ่ถึงสองต่างกัน สายแนนปั้นลวง อย่าถอยสู้ไปให้สุด มันสิลมฮอดมื้อใดพี่น้อง คอมเมนต์บอกแหน่ สิลมไปฮอดมื้อใด อืม เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เอาบรรยากาศลมหนาวมาให้ดู ปีที่แล้วนี่บ่ได้หนาวได้ ช่วงนี้นะ ร้อนหัวสิแตก โอ้ เหมือนเดิม